ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ 10 กันยายน 2567 ผ่าน 7 ข้อนี้ได้เงิน 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม ล่าสุดผู้สูงอายุในวันที่ 10 กันยายน 2567 หากคุณเป็นกลุ่มที่ผ่าน 7 ข้อนี้ คุณจะได้เงิน 1,000 บาทอย่างแน่นอน มาดูกันจะเป็นคุณหรือเปล่า จะเป็นคนในครอบครัวคุณ คนในชุมชนคุณ คนในหมู่บ้านคุณ คนในละแวกใกล้เคียงของคุณไหม มาดูกันครับ ข้อที่ 1 ที่คุณต้องผ่านครับ คือมีอายุ 60 ปีขึ้นไป ซึ่งหากมีอายุ 60 ปีขึ้นไปจะจัดว่าเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุอยู่แล้ว ตรงนี้ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็คือ 60 70 ไล่ไปนะครับ 80 อันนี้คือจัดว่าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุทั้งสิ้นไล่ไปเรื่อยๆนะครับ 6 7 80 90 ไปเรื่อยๆ อย่างนี้เนี่ยคือตั้งเกณฑ์ที่ 60 ขึ้นไป ถือว่าเป็นผู้สูงอายุหมดครับ นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ที่คุณต้องผ่านครับ คือ เป็นกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าเป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในกรณีเนี่ยก็สามารถเข้าร่วม ในส่วนตรงนี้ได้เงินตรงนี้ 1,000 บาทนี้ได้ครับ เพราะว่ามันเป็น สิ่งที่คุณจะได้ คุณสามารถได้ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และได้ทั้งเงินผู้สูงอายุ 1,000 บาทตรงนี้ครับ มีข้อ 2 ข้อที่ 3 ครับ คุณจะต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อย ตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ หากคุณทำทุกอย่างมาครบทุกขั้นตอนหมดแล้วนะครับ มีข้อ 1 มีข้อ 2 มาแล้ว คุณต้อง ผ่านข้อที่ 3 ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งหลายท่านยังไม่ได้ทำการลงทะเบียนรับเงินในส่วนตรงนี้ครับ คุณต้องลงทะเบียนด่วนเลย วิธีการลงทะเบียนเนี่ย ผมมีจัดทำเอาไว้ให้แล้ว สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้ครับ ผมใส่รายละเอียดวิธีการเอาไว้ให้หมด โดยวิธีไหนต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้าง ไปทำได้เลยครับ ก็สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้ แต่หากว่าคุณไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย คุณก็จะไม่ได้เงินตรงนี้ครับ เงินตรงนี้จะให้สำหรับคนที่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนั่นเอง นี่ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ครับ ต้องเคยได้รับเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน อันนี้ก็มีผล หากคุณได้เดือนก่อนหน้านี้มาก่อนเนี่ย ในเดือนกันยายนก็จะยังคงได้รับอีกนะครับ หรือ คุณเป็นกลุ่มที่ได้เงินครั้งแรก นะ ได้เดือนก่อนหน้านี้มาก่อนกับได้เงินครั้งแรกในเดือนกันยายนก็เป็นไปได้ ขึ้นอยู่กับวันลงทะเบียนของคุณและคุณอายุครบ 60 ปีหรือยัง พอ 60 ปีปุ๊บ รัฐเขาก็จะมีการคำนวณครับว่าจะโอนให้คุณใน รอบวันไหนอย่างไรนั่นเองครับ นี่คือข้อที่ 4 เคยได้เงินรับเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนนี้มาก่อน หรือได้เงินครั้งแรกนั่นเอง โอเค นี่ข้อ 4 ต่อไปข้อที่ 5 ครับก็คือบัญชีธนาคารที่คุณมีไว้ให้กับทางภาครัฐเนี่ยต้องเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันและมีเงินหมุนเวียนตลอดครับบัญชีที่คุณได้ให้ตอนคุณได้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุคุณให้บัญชีไหนไว้กับทางภาครัฐก็ให้บัญชีนั้นยังคงเปิดใช้งานครับวิธีการคืออัปเดตบัญชีอย่างสม่ำเสมอ หากมีสิ่งต่างๆที่มีเงินเนี่ย คุณมีเงินเท่าไหร่นะครับก็แนะนำว่าให้อัปเดตโอน1บาทก็ได้นะครับโอบัญชีของคนในบ้านนะครับ โอนเงิน1บาทเข้าไปในบัญชีที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐเพื่อรับเงิน ในส่วนของเบี้ยผู้สูงอายุตรงนี้ครับเพราะว่าถ้าคุณไม่มีบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐคุณจะไม่ได้เงินนะอันนี้ต้องเอาให้ชัดเจนให้เคลียร์กันแบบนี้นั่นเองนี่คือข้อที่5ครับบัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันและมีเงินหมุนเวียนตลอด ต่อไปข้อที่6ครับ คนที่จะได้เงินเนี่ย ที่จะได้เงิน 1,000 บาทตรงนี้คือจะต้องเป็นกลุ่มที่อายุ 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับหากคุณอายุยังไม่ถึง 90 คุณจะไม่ได้เงินตรงนี้ ยังไม่ได้ 1,000 นะครับคุณต้องเข้าใจว่า เรื่องของ 1,000 ถ้วนหน้าเนี่ยมีการพูดถึงครับแต่ยังไม่มีการอนุมัติ ให้ใช้นะครับต้อง มีการที่ รอประชุมครับแล้วก็อนุมัติอีกทีหนึ่ง แต่สำหรับในครั้งนี้เนี่ยจำนวนเงินที่ได้ครับจะยังคงเป็นขั้นบันไดได้เงินตามอายุอยู่โดยการที่ได้ 1,000 บาทเนี่ยจะต้องอายุ 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับหากยังไม่ถึง 90 ปีขึ้นไป ก็จะยังไม่ได้ นะอันนี้คือ สำคัญมากๆต้องเข้าใจแบบนี้ครับโอเค ก็รายละเอียดเนี่ยเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยหากคุณอายุเริ่มต้น 60 นะครับ 60 ถึง 69 เนี่ยคุณจะได้ 600 บาทตรงนี้เลยท่านก็ทราบกันดีนะครับ 70 ถึง 79 ก็ 700 80 ถึง 89 ได้ 800 90 ปีขึ้นไปแล้วได้ 1,000 บาทนะครับหากคนที่คุณทราบแล้วเนี่ย หากคุณทราบเรื่องนี้แล้วก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการทบทวนกันนั่นเอง นะ แต่ว่าบางคนเขายังไม่ทราบจริงๆนะครับว่าเป็นอย่างนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยกระแสที่ทางข่าวมีเยอะมากแต่บอกเลยว่าถ้าหากใครกำลังสอบถามว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่ได้ 1,000 เป็นเรื่องจริง ได้ทุกคนนะครับแต่จะได้เฉพาะคนที่อายุ 90 ปีขึ้นไปครับหากคุณยังไม่อายุถึง 90 เช่น 60 เนี่ย ก็จะได้ 600เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู หากคุณอายุเพียง 60 ปีครับก็จะได้ 600 บาท 67 ปีได้ 600 พอ 70 ปุ๊บถึงจะได้ 700 76 เนี่ยก็ 700 ถ้าอายุยังไม่ถึง 80 ครับเช่น 89 ก็ยังคงได้ 700 นะพอ 80 ปุ๊บก็ได้ 800 ทันที 88 ก็ได้ 800 นะอายุไม่ถึง 90 ปีก็ได้ 800 อาจจะเป็น 89 อย่างเงี้ย 90 ปีก็ได้ 1,000 บาท 95 ปีได้ 1,000 บาท 101 ปีก็ได้ 1,000 บาทครับ ตรงนี้คือเป็นข้อมูลที่มาฝากกัน ทีนี้ยังไม่ครบนี่ผ่านมา6ข้อแล้วนะครับ ข้อที่7ที่คุณต้องผ่านครับคือต้องเป็นผู้ที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะหากผู้สูงอายุที่เคยได้เงินตรงนี้เนี่ยมีการเสียชีวิตไปหลายนานแล้วนะครับหลายเดือนหลายปีแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยคุณจะไม่ได้รับเงินตรงนี้แล้วนะครับเงินตรงนี้จะ ถูกไปให้สำหรับกลุ่มคนใหม่ที่เพิ่งอายุ60ปีแล้วก็เป็นผู้สูงอายุครับสังคมตอนนี้เมืองไทยเราเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุแล้วนะครับก็เงินตรงนี้ก็เลยต้องมีเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกคน นั่นเองนั้นเนี่ย ก็ถ้ามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันก็จะได้รับ นั่นเองแต่หากมีการเสียชีวิตครับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันกำหนดการจ่ายเงินของ เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับก็คุณสามารถ มีพยาน2คนครับแล้วก็ไปรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุของ คนที่อยู่ในครอบครัวคุณได้จะได้ ใน เช่นเสียชีวิตตอนอายุนะครับ200ปีอย่างเงี้ยก็จะได้ 1,000 บาทในเดือนนั้นเลย นะ อันนี้ยกตัวอย่างครับ นี่ก็คือข้อสำคัญที่ ทั้งหมดจะ7ข้อนะ โดยหากคุณผ่าน7ข้อครับคุณจะได้เงินในเดือนกันยายนนี้ ในวันอังคารที่10กันยายนนั่นเอง เดือนนี้ได้วันที่10กันยาครับเงินก็จะโอนให้กับบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐคุณให้บัญชีอะไรไว้เงินจะโอนเข้าสู่บัญชีนั้นสามารถ ไปกดเงินสดได้ออกมาใช้ได้เลยครับผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งแบบ เร็วๆเลยก็คือทั้ง7ข้อ หากคุณผ่านจะได้เงิน 1,000 บาทข้อที่1อายุ60ปีขึ้นไป ข้อที่2มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ผ่าน ข้อ3ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเรียบร้อย ข้อ4เคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในก่อนหน้านี้มาก่อนหรือได้เงินครั้งแรก ข้อ5บัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐมีการเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันและมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอด ข้อ6อายุ90ปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ 1,000 บาทหากยังไม่ถึง90ก็จะได้ไปตามขั้นบันได โดยที่ 60-69 ได้600 70-79 ได้700 80-89 ได้800 90ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาท และก็ข้อสุดท้ายคือผู้สูงอายุยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันครับ ผ่าน7ข้อนี้ครบก็รับไปเลยครับวันที่10กันยายน67สูงสุดเนี่ยคือ 1,000 บาท จะเป็นแบบนี้เลยครับโอเคนี่ข้อมูลสำคัญที่มาฝากกันนะ ต้อง90ปีเท่านั้นถึงจะได้ 1,000 บาทครับแต่หากว่าเป็น 1,000 ถ้วนหน้า 3,000 ถ้วนหน้าอันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจ